โอมชานติ
Om Shanti.
วันนี้วันที่ สิบสองเดือนสิงหาคมปี
Today is twelfth August twenty twenty-two
สองพันยี่สิบสอง
and we shall listen to the essence of today's Murli.
เราจะ ฟังสาระ ของเมรีใน วันนี้ ในสาระบา
In the essence, Baba says,
บาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน
sweet children, the Father's orders are
คำสั่งของพ่อก็คือจง
become soul conscious,
อยู่ในสำนึกดวงญาณจงกลับมาบริสุทธิ์แล้วทำให้ทุกคน
become pure and enable everyone else to become pure.
อื่นๆ นั้นกลับมาบริสุทธิ์ ให้สติปัญญาของลูกนั้นมีศรัทธาแล้วรับมรดกเต็มๆจากพ่อ
Let your intellect have faith and claim your full inheritance from the Father. The question from today's Murli is,
คำถาม ของเมรีในวัน นี้ก็คือ
at the end,
ในตอนจบ
when leaving their bodies,
ในขณะที่จะออกจาก ร่างกายของเขา
who will cry out in distress?
ใครละที่จะร้องไห้อยู่ในความทุกข์ระทมคำตอบ
Answer, those who don't die alive
ผู้ที่ไม่ตายในขณะที่มีชีวิตแล้วเพียรพยายามอย่างเต็มที่
and make full effort
แล้วไม่ได้รับ
and don't claim their full inheritance
มรดก เต็มๆของเขา จะร้องไห้
will cry out in distress at the end.
อยู่ในความทุกข์ระทม ในตอนจบ
Second question,
คำถามที่สองทำไม จึงมีการต่อสู้และทะเลาะ
why is there so much fighting and quarreling
เบาะแว้ง และการแบ่งแยก
and partition, et cetera at this time?
และอื่นๆ อย่างมากมาย ในเวลานี้คำตอบ
Answer,
พวกเขาทุกคนได้ลืมพ่อที่แท้จริงของเขา
they have all forgotten their real father
แล้วได้มาเป็นลูกกำพร้า
and have become orphans.
พวกเขาได้ลืมแม่และพ่อผู้
They have forgotten the mother and father with whom they
ที่พวกเขา ได้รับความสุขอย่างมากมาย
received so much happiness.
พวกเขา พูดว่าท่านนั้นอยู่ทุกหนแห่ง
They say that he is omnipresent,
และนี่แหละ ทำไมพวกเขาต่อสู้และทะเลาะเบาะแว้งกันในหมู่ของเขาเอง
and this is why they continue to fight and quarrel among themselves.
อย่างต่อเนื่องดังนั้นบา
So Baba says when
บาได้พูดว่าลูกกำพร้า
orphans, they don't have their mother and father,
พวกเขาไม่มี พ่อและแม่ แน่นอน พวกเขาจะต้องต่อสู้และทะเลาะเบาะแว้งกัน
definitely they fight and quarrel. The essence for dharna from today's Murli, first point,
สาระ ของคุณธรรมในวัน นี้ จุดแรก เพื่อ ที่จะรับมรดก
in order to claim your inheritance of heaven
สวรรค์ของลูกจากพ่อ
from the Father,
ให้ ดูแลสิ่งสร้างของลูก
look after your creation and become as pure as a lotus
แล้วจง กลับมาบริสุทธิ์เยี่ยงดอกบัว ในขณะ ที่มีชีวิตอยู่ที่
while living at home with your family.
บ้านกับครอบครัวของลูก บาบาพูดว่าจงกลับมาบริสุทธิ์เช่นดอกบัว
Baba says, become as pure as a lotus
ในขณะที่มีชีวิตอยู่ที่บ้านกับครอบครัวของลูก
while living at home with your family.
จุดที่สองแสดงให้ทุก
Second point, show everyone the way to become happy
คนเห็นหนทาง ที่จะมีความสุขถึง
for twenty-one generations.
ยี่สิบเอ็ดชั่วอายุไข
Sit on the pyre of knowledge and change from Shudras
ให้นั่งอยู่บนกองของ ความรู้แล้วก็ เปลี่ยนจากสูตรเป็นบรามินแล้ว
to Brahmins and then to deities.
ก็มาเป็นเทพ พรของบัพดาดา
Bapdada's blessing for us children today is,
สำหรับเรา ลูกๆในวันนี้ก็ คือขอให้ลูกนั้นจงเต็มไปด้วยความรู้
may you be knowledgeful and finish any feeling of dislike
แล้วจบสิ้นความรู้สึกไม่ชอบต่างๆ
by becoming a master ocean of love.
โดยการ มาเป็นนาย มหาสมุทรแห่งความรัก สามขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความรู้แล้ว
I repeat, may you be knowledgeful and finish any feeling of dislike
จบสิ้นความรู้สึกของการไม่ชอบต่างๆ
by becoming a master ocean of knowledge.
โดยการมาเป็นนายมหาสมุทรแห่งความรัก
The children who are knowledgeful,
ลูกผู้ที่เต็มไปด้วยความรู้ก็คือ
that is,
ผู้ที่มีความ
those
รู้
who are knowledgeable,
คือนายมหาสมุทรแห่งความ
are master oceans of love
รัก สำหรับทุกๆคน
for everyone.
They have nothing but love.
พวกเขาไม่มี อะไรนอกจากความรัก ทุกวันนี้
Nowadays, even more than physical wealth,
มากกว่า ทรัพย์ทางกายแล้วมีความ
there is a greater need for love.
ต้องการต่อความรักอย่างมากมาย
So become a master ocean of love
ดังนั้นจงมา เป็นนายมหาสมุทรแห่งความรัก
and uplift those who defame you.
แล้วยกระดับ ผู้ที่ประณามลูก ดังเช่น ที่พ่อนั้นมีความเมตตา
Just as the Father has mercy
และความรู้สึกที่ให้คุณประโยชน์สำหรับลูกๆทั้งหลาย
and benevolent feelings for all the children, just as the Father
ในทำนองเดียวกัน
has mercy and benevolent feelings
ลูกๆผู้ที่เต็มไปด้วยความ เมตตาและมหาสมุทรแห่งการให้อภัย
for all the children, in the same way,
เหมือนกับพ่อ
you children who are merciful and oceans of forgiveness,
ไม่สามารถที่จะมี ความรู้สึก ของการไม่ชอบ
like the Father,
ต่อ
cannot have any feelings of dislike for anyone.
ใครใดๆได้
Today's slogan is
คติพจน์ ในวันนี้
to finish all limitations
การจบสิ้นความจำกัดทั้งหลายและชุบ
and adopt an unlimited drishti,
เลี้ยง สายตาที่ไม่มีขีดจำกัดและทัศนคติอันไม่มีขีด
vision, and attitude is the basis of unity.
จำกัด ก็คือพื้นฐานของความเป็นหนึ่งเดียวกัน ซ้ำการจบสิ้น
I repeat, to finish all limitations and adopt an unlimited drishti
ความจำกัดทั้ง หลายและชุบเลี้ยง สายตาและทัศนคติอันไม่มีขีด
and attitude is the basis of unity.
จำกัด คือพื้นฐานของความเป็นหนึ่งเดียวกัน อัจฉะโอมชานติ
Acha, Om Shanti.